โลโล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฟิโบ เก้าเก้า นะครับ ก็วันนี้ก็มาวิเคราะห์กราฟ bitcoin นะครับว่า ทิศทางมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ จะไปในทิศทางไหนนะครับ ก็ สำหรับ bitcoin วันนี้นะครับ ก็ยังอยู่แถว สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ซึ่ง สองสามวันก่อนก็ได้ ให้สัญญาณเตือนกันไปแล้วนะครับ ว่าจะมีการ ทุบลงมานะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ราคา day เนี่ยนะครับ มันเข้ามาปิดแท่งนะครับ ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ กว่าครับ ชี้หน่อย ก็คือต่ำกว่าฐาน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นการปิดที่ เป็นการย่อที่สวยงามแล้วกันเนาะนะครับ ก็ถือว่าให้มันจบๆไปก่อนนะครับ ย่อให้เป็นจบๆเคลียร์สถิติอะไรต่างๆ ก่อนที่มันจะขึ้นใหญ่นะครับนะ ก็ตอนนี้ก็คืออยู่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ ราคาในรอบวันนะ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีขึ้น แถว สี่หมื่นสองพัน อยู่เป็นรอบๆนะครับ ก็คือสำหรับสายเทรดหน้างานนะครับนะ ต้องปวดหัวมันแหละ มันจะ เอส แอล เราบ่อยนะครับ ทีนี้ราคาเมื่อมันปิดอยู่ในฐานต่ำกว่า สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ จุดต่ำสุดจะเป็น สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ผมมุมมองส่วนตัวผมมองว่ามันไม่น่าจะหลุดแถวนี้นะครับนะ ไม่น่าจะหลุดแถวนี้ละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราให้เรารอดูแล้วกันเนาะนะครับ ผมใช้คำว่ารอดูกราฟดีกว่านะครับ น่าจะประมาณหลังปีใหม่นะครับ ก็อาจจะได้เจอ ตำแหน่งที่ได้เปรียบนะครับสำหรับมุมมองส่วนตัวฟิโบนะครับ ที่ sell แถวแถว สี่หมื่นสี่พันหกร้อย นะครับ ก็ เริ่ม ที พี กันไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มี sell หน้างานสักนิดหน่อยนะครับ ราคาเนี่ยผมคาดการไว้ว่านะครับ มันน่าจะลงไปต่ำกว่า สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับ เพื่อทำทรงนะครับ เพื่อขึ้นต่อเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับก็ยังไม่ไม่มี ตำแหน่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ buy นะครับสำหรับกราฟฟิโบนะนะครับ ก็สำหรับ ในมุมมองอีกกราฟหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นกราฟค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ยผมมองว่าอาจจะลงลึกถึง สามหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับ ให้รอดูนะว่ากราฟเนี่ยมันค่อนค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของราคาที่มันลงมา test อะไรต่างๆ ซึ่งมันเป็นจุด test ในอดีตด้วยนะนะครับ เนี่ยที่ผมพูดไปวันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าพูดในคลิปหรือเปล่านะครับ น่าจะในคลิปนี่แหละนะครับ คลิปล่าสุด แนวรับนะครับในอดีตที่ตกจาก หกหมื่นสี่พัน นะครับในเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ละนะครับ แนวรับอยู่แถว สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ก็อยู่แถวๆเดียวกันเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับ เริ่มซื้อขึ้นไปนะเนี่ยเกิดแรงซื้อแถวนี้ขึ้นไปเลยนะครับ เกิดแรงซื้อขึ้นไปเสร็จเนี่ย มันมันขึ้นไปถึง ห้าหมื่นสองพัน แต่เวลามันทุบลงมา test เนี่ย อันนี้มันเป็นกราฟ spot ใช่ไหมนะครับ ถ้ามันเป็นกราฟ future น่าจะประมาณ สามหมื่นแปดพันแปดร้อย พอดีเลยนะครับ แล้วก็กลับขึ้นต่อถึง หกถึงเก้า นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าล่าสุดมันลงมาตาม ตามฐานเดิมก็คือ สามหมื่นแปดพันแปดร้อย ก็จะเป็นจุดได้เปรียบนะครับ ก็จะเป็นจุดได้เปรียบ นะครับสำหรับแนวทางนะครับที่มันจะ test อะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะดูให้ในเรื่องของ เอ็ม เอ นะครับ ดูให้ในเรื่องของ เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ Day เนี่ยนะครับ มันตัดกันขึ้นนะครับ ทั้ง ห้าสิบทับสองร้อย นะครับ ซึ่งเส้นพวกนี้นะ มันจะมีตั้งแต่เส้น ห้าทับสิบ นะครับ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ห้า หนึ่งร้อยทับสองร้อย นะครับ ก็จะอยู่ในจุดเดียวกันหมดนะครับ ก็หลังจากเส้นสีเขียวเส้น ห้าสิบ ตัดเส้น สองร้อย สีแดงขึ้นไปนะครับ ราคา ตอนนั้น สองหมื่นแปดพันสามร้อย เนาะที่ผมเคยวิเคราะห์ว่ามันจะเกิดแรงซื้อแถว สองหมื่นแปดพันสามร้อย แล้วก็จะวิ่งไปถึง สามหมื่นเจ็ดพัน นะนะครับ ระยะระยะทางเวลานะครับ มันก็จะเริ่มตอบเราได้นะครับ ก็ระยะทางก็ขึ้นมาพอสมควรนะ สี่หมื่น ด้วยซ้ำนะครับ สี่หมื่นสี่พัน ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวันก่อนที่ผมวิเคราะห์ไปว่ามันอาจมีสิทธิ์ลึกๆนะครับ ที่จะลงมา test แถว สามหมื่นสองพัน นะครับ ผมมองว่าตอนนี้นะครับต้องยกเป้านี้ออกไปไม่งั้นลังเลแน่นอนนะครับ ไม่กล้าเล่นไม่กล้าอะไรหมดนะครับก็ต้องลบเป้านี้ออกไปนะครับ ขอยกเป็นการ test ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ที่ ตัดกันขึ้นมานะครับ ประมาณตัดจาก สองหมื่นแปดพัน นะครับเนี่ย ตั้งแต่ตัดกันขึ้นยังไม่มี เอ็ม เอ อ่า ห้าทับสิบ ตัวไหนที่มันจะลงมามา test เส้นนี้เลยนะครับ ผมมองว่าถ้าย้อนกลับไปดูในอดีตนะครับอ่าเมื่อ เอ็ม เอ มันตัดกันขึ้นยาวๆมาแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มี เอ็ม เอ ห้าทับสิบ ตัวไหนที่มันจะมุดต่ำกว่าเส้นสีเขียวแล้วมา test เส้นสีส้มเลยนะครับ ไม่มีเลยเนาะนะครับเพราะฉะนั้นอ่าตอนนี้ตั้งเป้าใหม่ก็คืออาจจะมา test ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย กว่า ซึ่งมันจะตรงกับเป้า Fibo เลยนะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลกับเป้าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยด้วยนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สามหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับ สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย อะไรมันมันจะวนเวียนอยู่แถวนี้อยู่นะครับ ถ้ามันตัดกันลงก็ ประมาณ ห้าถึงสิบ วันนะครับ ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบสอง น่าจะถึงถึง น่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง นะครับ ก็จะได้เจอแถวแถว สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยนะครับ ก็ต้องรอดูเนาะนะครับสำหรับ เทรนย่อแล้วกันนะ ใช้คำว่าย่อแล้วกันนะครับ นะก็ถ้ามีอะไรที่ได้เปรียบนะครับ ถ้าเกิด มันใช้เวลานานกว่านี้นะครับ ก็น่าจะเจอกันหลังปีใหม่นะครับ ก็จะ มีการวิเคราะห์กราฟลองนะครับ เต็มตัวนะครับ ก็ถ้าเป็นเป้าในระยะยาวนะครับ ดูวิกให้นะครับ นี่นะครับ จุดสูงสุดนะครับที่มันลงมานะครับ ก็ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ห้าหมื่นสองพัน นะครับ ระยะยาวนะครับ ผมมองว่าปีหน้าได้เห็นแถวๆนี้แน่นอน ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ อาจจะเป็นต้นปีเลยนะครับเนาะก็เดี๋ยวรอติดตามดูกันอีกที มันยังไม่ชัดเจน เพราะว่าผมก็ไม่ได้นับอะไรดีๆนะครับ ก็น่าสนใจก็คือ เอ็ม เอ ต่างๆสถิติมันเริ่มตัดขึ้นนะ ทุนใหญ่ๆ มันก็จะเริ่มโดดกันเข้ามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองติดตามดูนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ใหม่ครับ สวัสดีครับ